โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนกันยายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะมาเป็นดวงวิญญาณบุญ ให้แสดงการกระทำที่เป็นบุญดีๆมากมายเท่าที่จะเป็นไปได้ จงมาเป็นผู้ที่รอบตัวและซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง คำถามโดยการเพียรพยายามชนิดใด ลูกๆนั้นจะมาเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ คำตอบความพยายามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการทำดวงตาอาชญากรของลูกให้มีอารยธรรม ดวงตาของลูกหลอกลวงลูกอย่างมากมาย พ่อได้แสดงให้ลูกเห็นหนทางที่จะทำดวงตาของลูกให้มีอารยธรรม ลูกนั้นทำสายตาของลูกให้อยู่ในสำนึกดวงญาณ อย่าได้เห็นร่างกาย จงทำการฝึกฝนนี้ให้หนักแน่น ฉันเป็นดวงวิญญาณ โดยการทำการเพียรพยายามเช่นนี้ ลูกนั้นก็จะมาเป็นอภิมหาเศรษฐีชาติแล้วชาติเล่าได้ สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะมาเป็นดวงวิญญาณบุญ จงปล่อยความอยากปรารถนาทั้งหลายออกไป แล้วทำบาบาที่ไหนก็ตามที่ท่านป้อนฉัน ท่านทำเราให้นั่งอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้หนักแน่นอยู่กับตัวลูกเอง อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ เพื่อที่จะถูกลอตเตอรี่พระเจ้า จงเอาแต่ไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณ ให้ซึมซับความรู้นี้ แล้วดลใจคนอื่นให้ทำเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะได้รับคะแนนดีๆ ให้คงอยู่ในการจดจำในขณะที่แสดงทุกการกระทำ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีความรักตลอดเวลา แล้วทำมายาและวัตถุธาตุให้เป็นคนรับใช้ของลูก ลูกๆผู้ที่คงอยู่อย่างมีความรักตลอดเวลา จะคงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลาจากการตรากตรำและมีความยากลำบาก โดยการอยู่อย่างหลอมอยู่ในความรัก ทั้งวัตถุธาตุและมายาจะมาเป็นคนรับใช้ของพวกเขาเดี๋ยวนี้อยู่เบื้องหน้าพวกเขา นี่ก็หมายความว่าดวงญาณผู้ที่มีความรักตลอดเวลาจะมาเป็นนาย และดังนั้น วัตถุธาตุและมายา ไม่ได้มีความกล้าหาญ ที่จะทำดวงญาณที่มีความรักตลอดเวลาสูญเสียเวลาของเขาหรือความคิดของเขาอยู่กับวัตถุธาตุและมายา ทุกชั่วขณะและทุกความคิดของพวกเขานั้น เพื่อการจดจำของพ่อ และเพื่อทำงานรับใช้ คำสรรเสริญของสภาพของดวงญาณที่มีความรักก็คือว่าพวกเขาเป็นของพ่อผู้เดียวและไม่มีใครอื่นใด พ่อนั้นเป็นโลกของเขา พวกเขาไม่สามารถพึ่งพิงอยู่กับใครๆได้แม้ในความคิดของเขา คติพจน์จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้แล้วปัญหาต่างๆนั้นก็จะได้รับประสบการณ์เป็นเกมของความบันเทิงอัจฉะโอมชานติ